สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ มาที่สวนพี่ทูลชัยชำบันไดนะครับ ตอนนี้มาดูใบ นะครับ พี่ทูลชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้ใบทุเรียนอยู่ในช่วงเพสลาดนะพี่นะ
ครับผม
ใบชุดเท่าไหร่พี่เนี่ยชุดที่เท่าไหร่
น่าจะเป็นชุดที่สาม
ชุดที่สามแล้วนะครับ
ครับ
ตอนแรกว่าจะเอาสารชุดที่สองไม่ทัน
ไม่ทันครับฝนฝนครับปล่อย
ก็เลยปล่อย อ่า ปล่อยแต่ฝนก็ยังไม่ไม่หยุดนะพี่เนาะ
ครับผม
ฝนก็ยังยังมีฝนอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นใบชุดที่สามเพสลาดนะครับกำลังจะเข้าแก่แล้ว เป็นใบที่อยู่ในจังหวะที่เหมาะสำหรับการลงสาร ตัวนี้เสมอมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ามีโอกาสเข้ามาสวนพี่ทูลชัยก็เลยถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ทั้งแปลงเลยป่ะพี่ทูล
ครับผมทั้งแปลงเลยครับ
อ่าเสมอทั้งแปลงเลยนะครับปีนี้ใบสวยนะครับ
ครับผม
ก็ กะว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่ทูลชัย
ครับครับครับว่าจะเป็น
อ่า ลงสารพรุ่งนี้นะครับแพคโคบิวทาโซนนะครับตัวนี้
ครับ
ใบเสมอทั้งเสมอกันทั้งแปลงเลยนะครับ ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้พี่ทูลชัยสะสมไปกี่รอบแล้วพี่นี่
สี่รอบครับ
อ่าสี่รอบเนาะ
สี่รอบ
ตัวสะสมรอบนี้มีอะไรบ้างนะพี่สี่รอบเนี่ย
มีเอเวอร์กรีน
เอเวอร์กรีน
ซาบูโร
ซาบูโร
เอเวอรี่ชาร์ต
เอริชาร์ก
แล้วก็ไอ้ ปุ๋ยน้ำห้ายี่สิบยี่สิบ
ห้ายี่สิบยี่สิบเนาะ
ครับผมของเขาแก้ว
ตัวนี้สะสะสมได้อ่าสี่รอบแล้วครับ
สี่รอบแล้วครับ
อ่า แล้วก็หลังจากลงสารแพคโคบิวทาโซน แล้วก็สะสมต่อนะพี่เนาะ
สะสมต่อครับจนจะใบแก่
อ่า อ่า จนใบแก่ก็ค่อย
ครับ
อ่าทำการ
จากน้ำโศก
กักน้ำกักโศกเอาดอกอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ถ่ายบรรยากาศสวนพี่ทูลใจให้ดูสวยมากครับใบ
ครับ
เสมอเสมอเลย
ครับ
เหมือนต้นเดียวกันทั้งสวนเลยครับ <laughs> เสมอมากเสมอมาก สวยสวย ปีนี้ลูกกี่ต้นครับพี่
ประมาณ สามร้อยสามร้อยยี่สิบนี่แหละครับ
อ่ะแปลงนี้ ปีนี้เอาสามร้อยยี่สิบปีที่แล้วได้กี่ต้นนะปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วได้สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบยังไม่เต็มที่เนาะ
ครับผม
แต่ปีนี้ต้นโตเต็มที่แล้วครับ ใบก็ออกมาเสมอมากนะครับ ตัวนี้
ครับ
นะครับ โอ้สวยมากนะครับ ตัวนี้ใบอยู่ในช่วงที่จังหวะที่ลงสารนะครับ เป็นใบเพสลัดจะเข้าแก่แล้วนะครับ ตัวนี้ใบชุดที่สาม
หนาปึ๊ดเลย
อ่า แต่ว่าฝนทางอีสานก็ยังมาเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ครับผม
จำเป็นก็ต้องลงสารอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อบังคับให้ใบ ชะลอการแตกยอดนะครับ เพื่อให้ออกดอกสม่ำเสมอนะครับก็ต้องยังคง
ครับ
ลงแพ็คโคอยู่นะครับ อ่าตัวนี้คือเป็นบรรยากาศทั้งแปลงนะครับ สวย
ครับ
สวยทั้งแปลงเลยนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่ทูลเนาะ
ครับผมได้ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่